น้องกันคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าซีรีส์ของของขวัญในวันนี้เนี่ยมันยังไม่หมดนะคะ
ไม่จบง่ายๆ โอเค ปาจิโกะก็ปาจิ บอกเลยวันนี้แบบว่าจัดหนักจัดรัวจัดของรางวัลไม่สิของขวัญให้กับพี่กันเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ เมื่อกี้นี้ก็คือเค้กไปแล้วนะคะ เช็คไปแล้วนะคะ แล้วก็มีแบบว่า อวยพรไม่สิพวงมาลัยนะคะ แล้วก็อวยพรจากคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อย ตอนนี้ถึงตาของศิลปินเพื่อนเรียกว่าเป็นเพื่อนศิลปินนะคะ ที่คือ นึกออกใช่ปะคนที่รักพี่กันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบพวกเราเนี่ยคือเขาเป็นคนน่ารักมากเพราะฉะนั้นทุกคนรักเขานะคะ รวมถึงเพื่อนๆศิลปินนะคะ ก็รักเขาเช่นกันแล้วอยากรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เพื่อนศิลปินของเขาเนี่ย มอบนะคะ แล้วก็อวยพรอะไรให้พี่กันในวันเกิดปีนี้บ้างนะคะ ว่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า ยังไงบ้างนะคะ
คืออันนี้คนที่รักน้องกันใช่ไหมคะ
ใช
เธอ่ จะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ มันนานแล้ว
สวัสดีครับพี่กันก็ไม่เจอกันนาน วันนี้วันที่ 23 ตุลาคมนะครับ ก็เป็นวันดีครับ เป็นวันเกิดของ พี่กันนะครับ ก็น้องคนนี้นะครับ ขอให้พี่กัน มีความสุขมากๆครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปจากที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ รู้ว่าพี่กันทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆในแต่ละวันยังไงก็ขอให้ พี่กันมีพลังแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องสุขภาพครับ ก็ขอให้พี่กันสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปนะจ๊ะ ไว้มาเจอน้องคนนี้บ้างนะคิดถึงตลอด ก็ วันเกิดทั้งทีนะฮะก็มีเพลงมาฝากพี่กัน เอาอันนี้ดีกว่าโอเค เรือน อิง ฮารา ก็ให้พี่กันมาสอนผมร้องเพลงด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นคอนเสิร์ตปลายปีแล้วนะ ต้องมาสอนผมด้วยนะ
One, two, three, four. Happy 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 birthday to you to you Hap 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 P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 .
เย้
ขอบคุณนะขับร้องภาษาอังกฤษจากโรงเรียนโบริ โอเคครับพวกเราก็โอเคนะยังไงก็ขออวยพรให้เพื่อนรักของพวกเรากัน มีความสุขมากๆแล้วก็เป็น
มีขวัญ
เป็นขวัญเป็นร่มโพร่มไทรของ โอเคนานๆเป็นการที่น่ารักของแฟนคลับทุกๆคนเป็นเพื่อนที่น่ารักของพวกเรานะครับเป็น ลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวอินใจเอื้อแล้วกันแล้วก็อยากให้ทุกคนรักเพื่อนผมรักกันเป็นนานๆแล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนผมเป็นนานๆนะครับผมถ้าไม่มีเพื่อนผมไม่มีพวกเราโมเฟรนครับผม เอ๊ะ อีกรอบไหม
โอเคแล้วเยี่ยมขอบคุณครับ
แฮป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  แฮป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 
สวัสดีครับคุณโปรดครับกันนภัทรอินใจเอื้อโอ้โหมาเต็มเลยนะครับขอให้วันเกิดปีนี้กันมีความสุขมากๆนะครับติดตามผลงานตลอดทั้งสี่โพธิ์ดำละครนะครับแล้วก็ผลงานเพลงก็ชื่นชอบอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการทำงานแล้วก็ก้าวต่อไปในโลกของทีวีดิจิตอลการเป็นพิธีกรที่หามากนะฮะเราดูทุกครั้งลงเทปก็สนุกสนานตลอดขอให้วันเกิดปีนี้ happy happy ตลอดวันมีแฟนคลับรักอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะได้ร่วมงานกัน Happy Birthday
สวัสดีครับพี่กันนภัทรนะครับผม Happy Birthday ครับวันนี้ขอให้พี่มีความสุขมากๆแล้วก็หลังจากนี้ปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆตลอดแล้วกัน มีของเล่นดีๆได้ของเล่นดีๆก็แบ่งให้น้องมาก <laughs> ขอบคุณพี่นะครับที่เป็นพี่ชายที่ดีมากมาตลอดแล้วก็อยากให้พี่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะคอยอยู่ตรงนี้คอยให้กำลังใจแล้วก็มีอะไรคุยกันได้ครับผม
ครับผม Happy Birthday นะฮะกันก็มีความสุขมากในวันเกิดครับผม ที่สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแล้วกันก็ ขอให้กันมี อนาคตที่สดใสซึ่งปกตินี่ก็ดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ขอให้แฟนคลับกัน รักและสนับสนุนกันแบบนี้ต่อไปพี่เองก็ได้มารู้จัก ตัวตนที่แท้จริงของกันตอนที่ เราทำงานคอนเสิร์ต Seven Wonders ด้วยกันนะกันก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆแล้วก็ไม่แปลกใจที่มีคนรักกันเยอะขนาดนี้นะฮะก็ยังไงก็ ดีใจมากๆที่ได้ทำงานด้วยและได้รู้จักกันมากขึ้นครับ
สวัสดีครับพี่กันนะครับผมก็สุขสันต์วันเกิดนะครับอยากให้วันเกิดปีนี้นะครับเป็นวันเกิดที่พี่มีความสุขนะครับแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆนะครับเรื่องงานเรื่องความรักนะครับแล้วก็รวมไปถึง เรื่องชีวิตทุกอย่างเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าพี่เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่สอนผมเยอะนะครับผมคนจริงๆ ที่สอนกันมาอยู่ด้วยกันมานะฮะแล้วก็มี moment ร่วมกันหลายๆอย่างนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่อายุมากขึ้นแล้วก็ความดังความหล่อนะฮะแล้วก็งานมากขึ้นด้วยแล้วกันนะครับ
ตอนนี้ด้วยความว่าช่องเราไปนะ เรามาซ้อมสี่โพธิ์ดำกันอยู่ครับก็เลยแบบว่า ก็ขอให้พี่กันนะฮะสมหวังในการในสิ่งที่หวังและขอให้ สิ่งที่ดีๆที่เข้ามาในชีวิตพี่ สิ่งอะไรนะไม่ถึง สิ่งที่ดีสิ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิตพี่ขอให้พี่เก็บรักษาไว้
ใช่ก็
สิ่งที่ไม่ดีพี่ก็ให้ทิ้งไป
เช่นอะไร
เช่นผมเนี่ยพี่ตัด
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ไม่ก็จริงๆแล้วเราก็สนิทกันมาเนาะปีก็เป็นปีที่สองแล้วที่เราได้อวยพรวันเกิดนะคะก็ขอให้น้องเป็นน้องที่น่ารักแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าขี้น้อยใจมากเกินไปนะคะพี่ก็ อาจจะ <laughs> พี่ก็พยายามจะดูแลจิตใจของน้องๆทุกคนนะคะขอให้น้องๆมีความสุขแล้วก็รวมไปถึงปีนี้กัน25แล้วนะคะแก่ตามพี่มาแล้วนะคะอย่าว่าฉันแก่คนเดียวค่ะบอกเลยว่าขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของแฟนคลับแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อุ้ย ครับก็ขอให้พี่กันสุขภาพนะฮะแข็งแรงแล้วก็อย่าอดนอนหลับเลยพี่
พี่สวยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อย่านอนดึกนะนอนนอนหลับนอนเร็วๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็
ไม่มืดนะ
ขอบคุณที่เป็นพี่ให้กับน้องๆเป็นน้องให้กับพี่แก้ม
เออ
ที่ดีน่ารักตลอดมา
เอา เป็นพี่
ใช่ก็ดีก็ถือว่าเป็นคนนำไงเราก็ happy แล้วก็มีความสุขมากๆนะพี่
ครับผม
อยากจะอวยพรแบบนี้ไปทุกปีเลยพวกเราสามคนจะรออวยพรทุกปีนะ
Yeah
ครับผม
Happy Birthday ครับ พี่
Happy birthday love you.
ครับ กันทุกคนแล้วก็สวัสดีเจ้าของงานเจ้าของวันเกิดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าเงาะ เงาะน้องรัก Happy Birthday นะขอให้เงาะมีความสุขมากๆขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องที่เงาะตั้งใจนะ ทุกๆครั้งที่ทำงานก็เหนื่อยมากนะครับแบกรับความกดดันหลายๆอย่างแต่ว่าก็ทำอย่างเต็มที่นะครับพี่ภูมิใจในตัวเงาะมากๆนะครับอย่าขี้น้อยใจให้มากนักนะครับ พี่รักเงาะนะ Happy Birthday นะเงาะนะ
พัฒน์ Cambodia นะก็ Happy Birthday นะครับขอให้ พัฒน์มีความสุขมากๆนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะขอให้ผลงานเยอะๆขอให้สิ่งดีๆนะขอให้โชคดี กับทุกอย่างแหละนะ ก็ ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีด้วยนะ หัดไลน์มาหาเพื่อนบ้างหัดโทรมาหาเพื่อนบ้างหัดทักเพื่อนก่อนบ้างนะเข้าใจตรงกันนะแล้วก็ขอให้ผิวพรรณผ่องใส ขาวสะอาดผุดผ่อง นะจ๊ะ Happy birthday
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอ คือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน